ไฮโซแชมป์โพสต์แคปชั่นเด็ดวันเกิดน้ำหวาน เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับคู่ของนักแสดงสาวน้ำหวานรักนภักหรือน้ำหวานเดอะเฟสและไฮโซแชมป์จิรัตน์เพราะว่ามีข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด แต่แม้จะมีดราม่าแค่ไหนคู่นี้ก็ไม่หวั่นเพราะตอนนี้ยังจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันแทบทุกวันเลยล่ะค่ะและไม่นานมานี้ก็ได้จัดงานฉลองวันเกิดให้กับสาวน้ำหวานด้วย งานนี้ก็มีภาพความหวานออกมาให้ได้ชมกัน และนอกจากจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ชมกันแล้วยังมีแคปชั่นออกมาให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะไฮโซแชมป์ได้ออกมาเผยแคปชั่นสุด create ว่าแฟนคนนี้ผมซื้อมาแพง ผมซื้อมา 200,000 แสนรักกับแสนห่วง ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวแคปชั่นกันสนั่นเลยว่า โอ้ยแคปชั่นขอซื้อนะคะ เงาน่ารักมาก สวีทน่ารัก น่ารักกันมากเลยค่ะ นั่นเอง